ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกชุกในช่วงนี้บางพื้นที่ลุ่มต่ำอาจมีน้ำท่วมขังค่ะ นายวัฒนาสาครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครระบุว่าในระยะนี้จะมีร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยโดยเฉพาะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเกิดฝนตกชุกหนาแน่นขอให้พี่น้องประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือการแจ้งเตือนของจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหอกระจายข่าวหมู่บ้านให้เตรียมความพร้อมเมื่อมีฝนตกในจังหวัดสมุทรสาครหากมากกว่า 80 มิลลิลิตรต่อวันมิลลิเมตรต่อวันนะคะก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำพี่น้องประชาชนต้องยกของขึ้นที่สูงโดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครได้แจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นโครงการชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภาษีเจริญโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวกแขวงทางหลวงชนบทเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เตรียมความพร้อมเรื่องการบริหารจัดการน้ำซึ่งขณะนี้มีการเตรียมรับมือไว้แล้วเช่นการพร่องน้ำจะมีการเปิดประตูระบายน้ำช่วงที่น้ำทะเลลงหากช่วงนี้น้ำทะเลหนุนก็จะปิดประตูและใช้เครื่องสูบน้ำช่วยค่ะทั้งนี้หากประชาชนได้รับผลกระทบจากสภาวะดังกล่าวสามารถแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.เทศบาลได้ที่สายด่วน 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ